JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวนสไตล์ลอฟท์นะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านสวนวิวภูเขานะคะสวนทุเรียนค่ะ เนื้อที่ขนาด 3 ไร่นะคะ ราคา 5,500,000 บาทค่ะ บนแปลงมีบ่อน้ำด้วยนะคะ และด้านหลังยังติดคลองสาธารณะด้วยค่ะทุกท่าน น้ำอุดมสมบูรณ์วิวภูเขาสวยๆ พร้อมบ้านพักที่พร้อมอยู่อาศัยบนที่ดินโฉนดนะคะ 3 ไร่ค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีที่จอดรถ 2 คัน มีถนน 4 เลนผ่านหน้าซอย ห่างจากเซ็นทรัล 17 กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่เขาพระบาท บ้านแลง จังหวัดระยองค่ะ บนพื้นที่มีต้นทุเรียนด้วยนะคะ โตเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วประมาณ 10 ต้นค่ะ และก็ยังมีทุเรียนต้นเล็กนะคะ อายุประมาณ 1 ปีค่ะ อีก 60 ต้นเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังติดคลองสาธารณะนะคะ 5,500,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอน สนใจซื้อที่ดินไว้ทำบ้านสวนพักผ่อนไว้อยู่อาศัยนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยอง เข้าชมพื้นที่แปลงนี้ได้นะคะ 3 ไร่นะคะ 5,500,000 บาท ต่อรองได้ค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ